เรื่องของพี่เนตรนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สุดดราม่าเลยนะฮะเรื่องของรักสามเศร้าที่มันจบลงด้วยด้วยความตายนะเรื่องของฝาแฝดน้องเพชรกับน้องพลอยนะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าแฟนของน้องเพชรเนี่ยนะก็ไปมีอะไรกับน้องพลอยจนน้องพลอยตั้งท้องขึ้นมานะฮะแล้วตัวน้องเพชรเองก็ ก็เสียชีวิตไปด้วยการฆ่าตัวตายนะแต่การฆ่าตัวตายครั้งนั้นไปเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ไปเฉยๆไม่ได้ไปแค่แค่แค่จบชีวิตไปแต่มันไปด้วยความอาฆาตไปด้วยแรงแค้นนะและสุดท้ายมันก็ส่งผลกระทบกลับไปที่ต้นเองพลอยเองทำให้พลอยเนี่ยต้องสูญเสียลูกถึงสองคนด้วยกันโอ้เรื่องนี้มันหนักมากครับกว่าจะคลี่คลายได้กว่าจะทุกอย่างปล่อยวางได้นะหมดแรงอาฆาตกันได้มันต้องใช้เวลามากเรื่องนี้ฟังแล้วสนุกมากครับแล้วผมก็ตื่นเต้นไปกับเรื่องนี้มากๆด้วยนะครับเรื่องนี้ผมก็เลยคิดว่า ให้เรื่องของพี่เนตรเนี่ยนะฮะกับเรื่องนี้นะฝาแฝดนะ สี่จุดห้า หลุมครับ